อ่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่ชอบเข้าช่องเหมือนกันเข้าบ่อยมาก ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะ
ช่อง
ค่ะ
เพราะโหละครเขากำลังฮอตเลย
ไหนช่องเราเนี่ยเหรอ
ใครคะ
อ่า
คุณยูโรนี
อ่า
อ๋อ
่โห
อู้เข้าเก่งเจอตั้งแต่โอ้โห
เออ จะเจอหลาย
วันเว้นวันเลยมั้งเนี่ย
ครั้งจริง
ใช่ช่วง
ตั้งแต่สามีชั่วคืนออนเนี่ย
ช่วงนี้ต้องมาบ่อยหน่อย เพราะว่าต้องมาทั้งโปรโมททั้งมาถ่ายรายการทั้งมาอะไรอย่างนี้
อ่า ไม่หึงเหรอส่งพิ้งค์พลอยไปเล่นกับเขาอ่ะ ฮะไม่หึงเหรอ
ยอมให้เรื่องหนึ่งก่อน
คู่จิ้นแล้วนะ
อา
เออยอมให้แต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าออกมาดูดีมากนะ
ดูดีเนาะดูดีเนาะมีโอกาสได้ดูเลยใช่ไหม
ก็คือ ดูเลยแล้วก็ชอบคือภาพก็สวยทุกคนก็ดูแบบสวยหล่อกันทุกคน
ว่างเลย
ค่ะ
นี่เขามาอัดสกิดบันเทิงกันเหรอ
ใช่ครับผมเมื่อช่วงสายๆนะฮะควงคู่มากับพิ้งค์พลอยนั่นแหละจากสามีชั่วคืนอย่างที่บอกนะครับ
อ๋อ
ก็ให้ยืมแป๊บหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวจบเรื่องนี้แล้วขอคืนนะครับ
<laughs>
<laughs> ขอคืนเพราะว่าเดี๋ยวมี
เราถ่ายต่อกันนี่ใช่ไหม
ปางเสน่หาเรา on air อยู่ด้วยนะตอนนี้ก็
เออ
อ๋อ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะเห็นบอกว่าสกิดบันเทิงอของเทปนี้เนี่ยออกอากาศวันอาทิตย์นี้นะฮะสนุกสนานมุ้งมิ้งที่สำคัญเนี่ยเขามีเกมมาทดสอบความเป็นสามีของคุณยูโรด้วยนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกันครับ
วันนี้มาสองแบบหวานๆนะครับ
ใช่
มาแบบคิมิโนโตะกันสีชมพูอีกแล้ว
ใช่
พูดคุยกันในเรื่องของตัวตัวละครเรื่องละครเราเพราะว่า
ละคร สามีชั่วคืน
ได้รับการตอบรับดีมากครับทดสอบความเป็นสามี
ใช่ มี
ของ เขาว่าผมจะสามารถตอบถูกได้หรือไม่ไปรอเชียร์กันนะครับ ว่าผมจะทำได้เต็มหรือเปล่าที่แบบจะสามารถเป็นสามีของคุณพิ้งค์พลอยปภาวดีได้หรือเปล่านะครับ
เออ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับ
เออ
วันนี้ถึงวันศุกร์แล้วนะครับ ก็คืนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ สามีชั่วคืน มีความคิมิโนโตะแน่นอน
ใช่แล้วก็
มีความฟินแน่นอนฮะ
มารอดูว่าคุณสุพรรษาเนี่ยจะตอบตกลงเป็นแฟนหรือเปล่าเออ
อ่า